เร็วสวยหน้าประจวด ว่าแล้วมันต้องล็อก แย่แล้วทีนี้
ไปอยู่กับที่สักระยะนะไอ้หนู
2เม็ด เอาละสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RenXx Rising นะแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Buckshot Roulette กันนั่นเองนะแต่วันนี้มันจะพิเศษนิดนึงจะลองทำเป็นเนื้อเรื่องดูนะฮะ เรามาดูกันว่าเนื้อเรื่อง ของเกมนี้ที่ผมจะทำนั้นเป็นยังไงไปมาเข้าโลดีกว่า สวัสดีครับนี่ผมเลนพอดีว่า ผมมีหนี้สินมากมายแต่ว่าไม่มีใครเลยที่จะให้ผมนั้นได้ยืมหยิบยืมไปใช้จ่ายหนี้ ผมก็เลยมีทางเดียว ที่จะปลดหนี้ได้ ก็เลยต้องมาที่นี่นะเพราะว่าผมเห็น ในเว็บไซต์มันมีที่หนึ่งเขาบอกว่าสามารถกู้ได้เพียงแค่คุณจะต้องมาเล่นเกมกับเขาผมก็คิดว่ามันง่ายๆนะตอนนี้ผมก็อยากจะมาลอง ทำแบบนั้นดูแต่ว่าพอมาถึงสถานที่นี้แล้ว อยู่ดีๆผมก็โดนตีจนสลบจากนั้น ผมก็ตื่นมาในห้องน้ำแห่งนี้แหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้อะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่มันยาอะไรเนี่ย ดูท่ามันอาจจะช่วย ทำให้ผม ดีขึ้นได้นะโอเคผมก็ได้กินยาไปเรียบร้อยนะตอนนี้ เดี๋ยวขอออกไปสำรวจดูก่อนว่า มันมีอะไร ที่นี่มันที่ไหนกันแน่ ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นผับแห่งหนึ่งนะผมโดนพามาที่นี่โดยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวไงลองไปดูอีกห้องหนึ่งแล้วกันเผื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ผมต้องการ
ไงลงนามในสัญญานี้สิ
เชี่ย มึงเป็นใครเนี่ย อะไร สัญญาอย่างนั้นเหรอ สัญญาการกู้ยืม นี่มัน จำนวนเงินที่กำลังต้องการใช้อยู่พอดีเลย พวกมันนี่น่าจะเป็นพวกมันนี่เองนะที่พาเรามาที่นี่ ถ้างั้นคงไม่มีทางเลือกแล้วแหละเราคงต้องเล่นไปตามเกมของมันแล้วเพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้มาใช้หนี้ให้ได้ แม้ว่ามันต้องแลกกับอะไรก็ตาม ไป ดูเหมือนว่า เกมที่มันจะเล่นนั้นมันเป็นเกมที่มีชื่อว่ารูเล็ต เรา จะต้องผัดกันยิง โดยที่มันจะมีกระสุนจริงและกระสุนปลอมอยู่ในนั้น แบ่งเป็น3รอบ มี3หัวใจอย่างนั้นเหรอ หวังว่ามันจะคงไม่ใช่กระสุนจริงๆนะ
แล้วเข้าสิ จะยิงมาที่ข้าหรือจะยิงไปที่ตัวเองฮ่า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 
อันนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย โทรศัพท์ไม่เหรอ มันเอ่ยทำอะไรได้วะ อะไรอะ ฟิกเชลแบงค์ คืออะไร ปืนเหรอ เอาให้ยิงใช่ไหมอ่ะ ขอลองดูซิ เอ้ย นี่มันปืนจริงนี่ว่า เชี่ยอะไรเนี่ย
ทำได้ดีนี่หนู มาเรามาเริ่มเกมกันต่อ
แล้วทำไมมันยังไม่ตายวะ แม่งพวกแม่งเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย
เรามาเริ่มเกมกันใหม่ดีกว่า เอานี่ไปกุญแจมือ
เชี่ยละ
เรามาดูอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า มา
ไม่นะ ไม่
เอ้ยกระสุนปลอมยังงั้นล่ะ
นั่นมัน
อีกสักที
ไม่นะ
ยังกระสุนปลอมอีก
อะไรกันวะเนี่ย
อ่ะโชว์ให้ดูอีกสักทีดิ
เฮ้ย ดูถ้าสวรรค์ยัง
เป็นยังไงบ้างล่ะ
ประทานพรให้ข้าอยู่
นี่ข้าก็แค่สาธิตให้เจ้าดูเฉยๆหรอกนะ
อ้าว
ว่ามันเป็นยังไง
ทำไมกัน
ต่อไปนะแกเตรียมตัว
มันทำบ้าอะไรของมันอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ตายได้
นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย
เอาละนะ อย่าเพิ่งตายข้าก็แค่ล้อเล่นกับเจ้าแค่นั้นเองลุกขึ้นมา
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ทำไมโดนยิงแล้วยังไม่ตาย อย่าบอกนะ เกมแบบนี้มัน ไม่ได้ละ ฉันจะต้องชนะในเกมนี้ให้ได้ ดูถ้าแพ้คงจะไม่จบแค่ความตายอย่างเดียวแน่ กระสุนจริง2กระสุนปลอม2อย่างนั้นเหรอ
มาเรามาเล่นรอบสองกันต่อดีกว่า
ถ้างั้น ขอ เติมพลังก่อนแล้วกัน
อย่าชักช้าสิรู้ไหมว่ามันเสียเวลาขนาดไหนฮะ รีบๆเล่นเข้าเร็วไม่งั้นฉันจะฆ่าแกซะ
ทำอะไรได้บ้างนะ
เร็วสิหนูเวลาไม่คอยท่าเว้ย
ส่องแล้วกัน ดูหน่อยซิว่ากระสุน เอ้า นี่มันคือกระสุนจริง ฝั่งนู้นมีพลังอยู่2ถ้างั้นล่ะ มึงตาย เอาไปชนะ1เกมแล้ว ในที่สุดเราก็ชนะไปแล้ว1เกมตอนนี้ อีก2เกมเท่านั้นเราจะได้เงินไปใช้หนี้แล้ว เกมนี้มี4กระสุนปลอม3กระสุนจริง2
ทำได้ดีนี่เกมตะกี้นี่ไอ้หนู
ใช้อะไรดีนะ นี่ก่อนเลยแล้วกัน
อะไรนะคิดจะมาล่ามข้าไว้งั้นเหรอมาดูซิว่าแกจะโชคดีไหม
ขังเรียบร้อยตอนนี้เราไม่รู้ว่ากระสุน มันคืออะไร แต่ว่า เอานี่แล้วกัน กันไม่ให้เขา ฮีน นั้นเราใช้ก่อน ไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องยิงไปเลยดิวเลอร์2ไปเอ้ย บ้าเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเสียใจด้วยไอ้หนู
ตอนนี้ กระสุนปลอม เหลืออีก2กระสุนจริง2มันต้องลงนี้แหละ ไอ้บ้าเอ้ย
ดูท่าดวงจะไม่เข้าข้างเจ้านะฮ่าฮ่า
จริง2กระสุนปลอม1ไม่นะ
ต่อไปก็ตาข้าเล่นเจ้าบ้างแล้วนะมา
เอาอย่างละ1แต่ ไอ้เวน
ดูซิว่าจะได้หรือไม่
ไม่นะไม่นะ
เอา
เออ
รอดไปนะ
ยังรอด ยังรอด ยังรอดตายอยู่ ต่อไปกระสุนจริง มึงเตรียม ไม่ต้องคิดมากเลยช็อตนี้ เออ
ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าไอ้หนู ดวงแกถือว่ายังดีอยู่มาเรามาดูรอบต่อไปกันดีกว่า ดูซิว่าแกจะทำได้ขนาดไหน
ไม่นะ
ข้าจะไม่ออมมือให้เจ้าอีกแล้วนะ
ขอ โอ้ จริง1ปลอม2อย่างนั้นเหรอ แย่แล้ว
ไหนมีอะไร ใช้มาให้หมดไอ้หนู
มา ขออีเจ็ค1แล้วกัน เอา มันก็ต้องอันนี้แหละ
เสียใจว่ะไอ้หนูดวงแกมันน่าจะกดลงแล้วล่ะนะ
แย่แล้ว
เอาไป
ยาเป็นพิษขอให้เป็นพิษขอให้เป็นพิษ
ฮะ ฮะ
ขอให้เป็นพิษ ไม่นะ
พลังค่าเต็ม
บ้าจริง
เอา
เปียง
ฮะ เสียใจด้วยหนูตอนนี้ดวง
ยัง อยู่
ชะตาของเจ้าเป็นของข้าแล้ว
หินล้วนๆเลยช็อตนี้ ว้าว กระสุน44
มาเรามาดวงต่อกันดีกว่า
เกมนี้น่าจะยากแล้วเพราะเราไม่มีของอะไรเลย ฝั่งมัน มีทั้งแว่นมีทั้งอันนี้ ครบ หนึ่งดอก
มีเลวนี่ เดี๋ยวเจ้าได้เจอของจริง
ไม่นะ มัน
ช่างน่าสนใจ
ส่องแล้วแย่แล้วทีนี้ แต่ว่านี่คือกระสุนจริง กระสุนปลอมมันชัก แล้วใช้โฟน
เหรอ เอ้ย
อะไรมันจะทำอะไร กระสุนปลอมอีกเหรอ
เอาละ
ปลอม2จริง1
แกน่ะเตรียมใจไว้แล้วหรือยัง
มัน แย่แล้ว บอกนะ
เตรียม
เอ้ย
ฮ่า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  ดวงวิญญาณของเจ้าใกล้จะเป็นของข้าแล้ว
เลย2-2แล้วที่นี่
เตรียมรับความพ่ายแพ้ไปซะเถิดไอ้หนู
เพิ่มพลังก่อน ตอนนี้เราก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้แล้ว ว่ากระสุนมันจะออกอะไร มา
ยังมีน้ำยาอยู่นี่หว่า ก็ดี
โชคยังเข้าข้างเราอยู่
มาดูซิว่าใครจะแน่กว่ากัน
อีกที2-2ปุ้ง อะไรวะ
อ้าวเป็นไง
แต่ว่าตอนนี้ มันจะเหลือแต่กระสุนจริงแล้ว
ต่อไปก็ลาก่อน
ไอ้บ้าเอ้ย
ยังแกยังตายไม่ได้ลุกขึ้นมา เรามาเริ่มเกมถัดไปกันดีกว่า เหลือกันคนละสองชีวิตอย่างนั้นล่ะ
แย่แล้ว ไม่นะ
ตานี่แหละแกต้องตายแน่ไอ้หนูเอ้ย
4-4 เหมือนกัน
ข้าไม่ปล่อยแกไว้อย่างแน่นอน วิญญาณของแกช่างน่ากินยิ่งนัก
แต่ฝั่งมันมีกุญแจมือ
มา เรามาเริ่มเกมต่อไปกันดีกว่า
มา ลูกแรกต้องมี ไอ้หือแม่งเอ้ย
โชคไม่ดีเลยนะ ฮ่าฮ่า เอาตาข้าแล้ว
เร็วสวยหน้าประจวด ว่าแล้วมันต้องล็อก แย่แล้วทีนี้
ไปอยู่กับที่สักระยะนะไอ้หนู
2เม็ด
ยังแกยังตายไม่ได้ตอนนี้
อีกหนึ่ง
เอาไปอีก
ปุ้ง เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ
นี่ข้าพลาดอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร มันก็แค่ขำๆนะสำหรับข้าแต่กับเจ้า
ตาเราแล้ว มา
มาดูกัน ว่าของที่มีอยู่จะช่วยอะไรแกได้
ตอนนี้ไม่รู้ว่ากระสุน ยังไงก็ขอยิงมันไว้ก่อนแล้วกันไม่ขอเสี่ยง เออสวย
ไม่เลวนี่หนู
ดอกหนึ่งมึงตาย เอาเงินมาให้กู กูจะให้ไปใช้หนี้ ตายไปซะ ไม่เอ้ย
นี่ไงบอกแล้วอย่างข้าไม่ตายง่ายๆหรอก
ยังไง
เอาเตรียม
อ่ะ 1-1อย่างนั้นเหรอ
เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะอยู่หรือใครจะตาย ในเกมสุดท้ายนี้
1-1ของชิ้นสุดท้าย ฝากไว้ที่นายแล้วกัน
มาวัดดวงกันหน่อยดีกว่าไอ้หนู
ไม่นะ
โอกาส 50-50
ฉันต้องชนะให้ได้ไม่งั้น
มายังไง
แย่แน่ๆแต่ว่าในตอนนี้ จะแพ้หรือชนะ
มาดูกัน
ถ้าแพ้ที่นี่ก็จบเหมือนกัน มีทางเดียวเราต้องชนะ มึงตาย ไม
เสียใจไว้หนูเอ้ย
่ ไม่เลย
ชะตาแกน่ะได้ขาดลงแล้วในเกมนี้
ไม่นะ ไม่ ตุ้ม เชี่ย ไม่
เตรียมตัว
จบรอบพอดี หรือว่าจะแย่ซะแล้วกระสุนปลอม2กระสุนจริง1
เอาเกมสุดท้าย
เพื่อดวลครั้งสุดท้ายไม่ยอม
กระสุนจริง1กระสุนปลอม 2
ไม่ยอมหรอกนะ เอาวันนี้แล้วกัน มันคงจะ ไม่ออกกระสุนปลอม2ครั้งหรอกวะ
เฮ้ย คิดจะล็อกข้าวว่าอย่างนั้นเหรอ
เพราะงั้นอะรอบนี้มึงตาย
มั่นใจหรือไงว่าของจริง
ไปซะ ไอ้เชี่ยเอ้ย
นั่นไงข้าบอกแล้ว
ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย
อ้าวอ้าว
ครั้งสุดท้ายแล้ว มึงต้องตาย ดอกนี้แหละ ไม่ โอ้พระเจ้าทำไมต้อง
เสียใจด้วยหนูดวงชะตาของแกน่ะ
ทำอย่างนี้ ฆ่าด้วย
ดูท่าจะไปไม่ถึง
ไม่นะ
สวรรค์ที่เจ้าต้องการนะ
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย
ลาก่อน ฮ่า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 
ทำไม เดี๋ยวทำไมฉันยังไม่ตายทำไมฉันยังถึงกลับมาอยู่ตรงนี้อีก นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย นี่ฉันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่ามันกำลังสนุกกับการทรมานฉันอยู่ ไม่ได้แล้วยังไงฉันต้องชนะให้ได้ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ยังไงก็ต้องชนะมันให้ได้